ครับ มื้อนี้ลงมาเลาะทงเลาะสวนครับนี่ สภาพบ่แม่นปานใดครับนี่ ข้าวแห้งครับปีนี้ ทุกปีน้ำเต็มท่งเลยครับนี่ ปีนี้แห้งครับนี่ นี่ก็สิฮอดกลางเดือนกรกฎาแล้วครับนี่ ยังบ่ทันมีน้ำเลยครับนี่ ถือว่าแล้งครับปีนี้ จักสิได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวครับข้าวนี่ มันเป็นลักษณะนี้ครับนี่ ฝนบ่ตกครับ ตกก็พอให้หญ้าเกิดครับนี่ หญ้าเต็มเลยครับนี่ เป็นสิมาคู่ปีนั่น โอ้ย น้ำเต็มท่งแล้วครับนี่ ข้าวงามแล้วครับนี่ ปีนี้บ่ผ่านปานใดครับ แห้งครับนี่ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้นำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับผม คือคู่ปีครับ ปีกายเดือนนี้น้ำเต็มท่งเต็มท่า น้ำออกพร้อมครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นสวนนะครับนี่ ติดกับไฮ่นานี่แหละครับ กับนาข้าว นี่ต้นยางครับ เพิ่งปลูก 2 ปี 3 ปีเลยครับ ต้นบ่ค่อยปานใดครับ มันแห้งครับนี่ ปลูกสารพัดอย่างครับ แจมกันไปครับอยู่นี่ อันนี้ก็ไผ่ครับ ไผ่กิมซุงครับนี่ นี่ก็ 2 ปีกว่าแล้วครับนี่ กำลังใหญ่ครับ นี่ก็ไผ่เลี้ยงครับ กอนี่ไผ่เลี้ยงครับนี่ ปลูกคู่อย่างครับ บ่ได้ซื้อได้หาครับนี่ อยากก็มาสับไปต้มไปแกงเลยเลยครับนี่ กำลังเกิดหน่อครับนี่ หน่อกำลังมีขึ้นมาครับนี่ ก็ใหม่ปลูกใหม่เบิดแล้วครับนี่ 2 ปีกว่าครับนี่ ไผ่เลี้ยงครับกอนี่ นี่ก็ไผ่กิมซุงคือกันนะครับนี่ ต้นยางก็ท่วมหัวนะ เขาก็ท่วมหัวครับต้นยาง นี่ไผ่บงหวานครับนี่ บ่เคยกินจักเทื่อหรอกครับ เพราะว่ากินดิบได้ บ่ทันกินจักเทื่อครับนี่ นี่ก็กิมซุงคือกันครับนี่ กำลังเริ่มครับ อีกปี 2 ปีคงสิเต็มเลยครับ นี่ก็ไผ่บงหวานคือกันครับ ปลูกไว้สองกอครับ นี่กำลัง นี่ก็มีทุกอย่างครับ แจมกันสารพัดแจมครับนี่ นี่ก็ 5 นาทีครับนี่ มัน 5 นาทีครับ 5 นาทีโบราณครับ กองเฟียงไว้ โอ้โห เห็ดเกิดพอดีตัวนี้ครับนี่ โอ้ เกิด เห็ดฟางครับ เห็ดเฟียงครับ เกิดดอกเดียวนึงครับนี่ เพิ่งเริ่มครับนี่ กำลังเริ่ม เอาเฟียงกองเฟียงไว้นี่ครับนี่ ไก่เขี่ยครับ เขี่ยดูครับนี่ กล้าเกิดดูครับ ไก่เขี่ยดู เห็ดเฟียง นี่ก็ตะไคร้หอมครับ ปลูกสารพัดอย่างครับ แซมกันไป ยัดใส่กันนำนี่แหละครับนี่ นี่ก็ต้นยางเพิ่งปลูกใหม่ครับนี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้นำแหน่เด้อครับ